เหรียญสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมเป็นตะกรุดลูกปืนนะรุ่นหนึ่งที่ออกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับแล้วก็จะเป็นปอกลูกปืนนะสามกษัตริย์รุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นหนึ่งเป็นดอกสีดำแล้วก็เป็นดอกสีเหลืองก็ตามนะในรุ่นเดียวกันเนี่ยออกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าสองนะแล้วก็ผงแร่ไหลอยู่ด้านในนะครับสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พระอาจารย์ตี๋เล็กปัญญาสาโล เป็นปอกลูกปืนที่ใช้ แล้วเราก็เอามาทำเป็นเคล็ดนะเคล็ดที่ เวลามีปัญหาเรื่องของ กระสุนต่างๆพวกนี้นะครับมันจะป้องกันตัวเราเป็นตัวสะท้อนตัวรู้ตัวดี ที่จะช่วยเหลือป้องกันเราเขาสุนโม